มันเงี้ยมัน เอียด เฮ้ยเพื่อนอุ้ยนี่เพื่อนเราเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเรียนเฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ เพื่อน นายไปเอารถ ทองสวยๆนี่มาจากไหนทองไอ้รถทองสวยๆเนี่ย เฮ้ย นี่ฉัน ฉันก็ไปใช้บริการเอ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนฉันนี่หว่านี่มันไบรอันโอคอนเนอร์ <laughs> ใจเย็น ช่างมัน พอดีพอดีไอ้ไบรอันเนี่ย ทำไมทำไมคนไม่ขับซูปราแล้วเหรอคุณมาขับปอร์เช่เนี่ย เฮ้ยให้พูดให้พูดบ้างให้พูดบ้าง พอดีไบรอันขับซูปราเบื่อแล้ว ไบรอันเนี่ย ไบรอันเนี่ยก็เลยมาขับปอร์เช่บ้าง อุ้ยแล้วคุณไบรอันเนี่ย ขับรถปอร์เช่คันนี้ราคากี่บาท ราคาห้าวอลเล็ต ฮะ ทำไมถูกจังเลยครับ โอ้โหถูกจัง พอดีฉันไปใช้บริการมาจากร้าน ดี จี Shop ยังไงล่ะ เขามีบริการมีมีรถเติมด้วยนะไม่ได้มีแค่รถทองอย่างเดียว เฮ้ยนี่คุณขับมาก็เป็นรถทอง ปาดติโทมีรถเติมด้วยเหรอ ใช่แล้วเขาขายสามร้อยแล้วครับเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าด่าน นี่ความเร็วสามร้อยเข้าด่านเออนี่หว่าคันนี้ล่ะ เร็วๆสิถ้าไม่ตอบเนี่ยจะไม่ตอบก็กดยกเลิกไปเลยจะได้มาท้าของไอ ไอ จี ที อาร์ เออนั่นแหละแล้วก็ท้า จี ที อาร์ มัน จี ที อาร์ ป๊อตหรือเปล่าเออ จี ที อาร์ ป๊อตว่ะ เฮ้ยในนั้นอาจจะมีก็ได้ อืมเนี่ยเนี่ย รีโวนะครับสายหมก อืมถอยตูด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  เออออกไปดูดิ กระบะซิ่งเขาจะขับ ไป อุ้ย ถอยให้ก็ได้วะไม่มีน้ำใจเลย ดังนั้นก็เข้าฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นอะเข้าเอาไว้เข้าแต่ฝั่งนี้ต้องออกก็ฝั่งนู้นเรียนซ้าย เองเป็นเองสอบใบขับขี่มายังไงวะ ไม่ขับเลนซ้ายเดี๋ยวจะไปขับเลนขวา เออ อืม เว้ยชอบลายว่ะ ไม่เป็นไร เราจะเอามันไปซิ่งแล้วกันนะ นี่จะเอาคันนี้ไปซิ่ง อืม บอกเลยว่าอันนี้ เราจะเอาไป เดี๋ยวเราจะเอาไปซิ่งกันก่อน ดูเบรกมือ นี่ สมมติว่ากำลังจะแข่ง three two one go แมวนะ อือหือ เอาละครับ ความเร็วนะครับ ความเร็ว เอาแล้ว ความเร็ว เอาแล้ว เอาละครับ สองร้อยครับ สองร้อย สองร้อยแล้วนะตอนนี้ สองร้อยแล้วครับ ถึงสามร้อยหรือไม่ ถึงสามร้อยหรือไม่ สามร้อยแล้วครับ เอ้ย ไอเนี่ยเนี่ยเข้าด่านเนี่ย นี่ความเร็วสามร้อยเข้าด่านเออ แมปโหลดไม่ทันกันเลยทีเดียวครับ เร็วเกินไป แมปโหลดไม่ทันเลย โอ้ อุ๊ยยังไง ยี่ผมไม่เคยเข้าไปเลย ทางนี้มันคือแบบมันไปไหนวะท่านผู้ชม วันนี้นะครับ เราจะพาไปพิสูจน์ว่าทางนี้ ที่จริงแล้ว แต่อย่าเป็นทางออฟโรดนั่นไงว่าแล้ว อะไร เอ๊ะ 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 โอ้ยสวยแล้ว รถ ถูก อ้าว ไม่เป็นไรนี่หว่า เมื่อกี้ยังไม่ใช่ความเร็วที่แท้จริงของรถคันนี้นะ อันนี้ เมื่อกี้เอามาเรียกน้ำย่อยก่อน เมื่อกี้เอามาเรียกน้ำย่อย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดสตาร์ทที่เราเพิ่งขับมาเมื่อกี้นะ คราวนี้เราจะได้เห็นความเร็วแบบจริงๆของมันละ ความเร็วจริงๆของมันเนี่ย ก็บอกแล้วมันเป็นรถบั๊ก รถบั๊กมันก็ไม่แค่นั้นหรอก รถบั๊กมันต้องเยอะครับ ต้องปรับมุมกล้องก่อนสี่โอเค นี่ต้องเบิ้ล ความเร็วมันค้างครับ เดี๋ยว ถ้าอย่างนี้มันจะคุมรถไม่อยู่ครับ ล้อหน้าดีกว่า ให้แนะนำให้แนะนำ ให้แนะนำนะล้อหน้าดีกว่า นี่ยังบั๊กอยู่ นี่ครับ โอ้โห นี่ความเร็วไปพันกว่าเลยเสียงไมค์มันจะบั๊กอย่างนี้แหละ อันนี้ชินแล้ว อันนี้ชินแล้ว อันนี้เอามาเยอะแล้ว เออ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 บุชบุช ไม่เป็นไร เอ้ยบุก เกอร์อุตส่าห์ ทำมา โอ้โห ล้ หลังมันเลยกันนี่ ล้อหลังดีกว่าคิดว่าเนี่ย อย่าเอ็นนี่ความเร็วค้างแล้วครับแล้วก็นี่ปล่อยเกียร์ดีอย่างนี้โอ๊ยไม่น่าดีแล้ว เออดีดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ แค่คาดก่อน หายบักหรือยังหายแล้วดี อ๋อ จากบักอีกแล้วครับ เดี๋ยว ผมเอามันกลับกลับเมืองแล้วก็ไปซ่อม ดีกว่าโอ้โหเฮ้ยเร็วจัดเร็วจัดกูเลยเร็วเลย โอ้ มาโอเค มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วเออฝั่งนี้นี่ไงที่ที่ซ่อมที่ซ่อม เอออย่างนั้นแหละ กินน้ำมันเยอะเลย กินน้ำมันเยอะเลย แต่น่าจะต้องค่อยๆเร่งนะเพราะว่า มันจะบั๊กเหมือนเมื่อกี้ไง ปล่อยให้เกียร์ดีเลยปล่อยให้มันบั๊กไง อืมเกียร์ดีแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำมันเสร็จเลยดีกว่า อืมเมื่อไหร่มันจะเติมเสร็จวะนี่ ว้าว ไป โอ้ยเกือบชนรอบสอง เกือบชนรอบสองแล้ว เปิดไฟเลี้ยวครับเปิดไฟเลี้ยวนี่ นี่พอดีผมขับรถเป็นครับต้องรู้กฎจราจร เออคราวนี้ก็ไม่เปิดแล้วเปิดแค่ครั้งเดียว อืมเราไปเอ่อนี่ไงบอกว่าเปิดแค่ครั้งเดียวก็เปิดรอบสองอยู่ดี ตามกฎจราจรเขาต้องเปิด อืมโอ้โห เอียอืม นี่โอ้ อืม โอ้ทำไมพื้นมันขาวจั๊วะอย่างนั้นเลยวะ นี่ครับ นี่ใครรักคุณพ่อเขาขึ้นว่าเขาขึ้นชื่อว่าเกาะดี งั้นเกาะอย่างนี้แหละขึ้นชื่อว่าเกาะดีอ่ะ เฮ้ยได้หนึ่งหมื่นบาทได้หนึ่งหมื่น เมื่อกี้เพิ่งไปเติมน้ำมันเสีย หนึ่งร้อยสิบแปดบาทเองมันเพิ่งได้มาหนึ่งหมื่นกว่าบาท ลงดีเลยกันไม่มีอะไรจะเสียแล้วว้ายรถบัสรถบัสว้ายเอ้ยเออโอ้ตกทะเลนั่นไงกลับขึ้นมาเลย โอ้ย พระเจ้ารถคันนี้ครับ ทำให้เรา ได้กลับมา หยุดเนิน แล้วไปผิดทางซะด้วย อ้าว รถจะคว่ำ โถ่เอ้ยชีวิตมันแสนเศร้า ชีวิตมันแสนเศร้านะ รถเนี่ยทำไม่รู้กี่รอบ ยังเอามาซ่อมแล้วก็ยังขับอยู่ อุ้ย อือ โหรถมันแรงเอาซะโทรศัพท์กระตุกเลย เออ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 นั่นไง คิดว่าแรงมันไม่แรงนะ นี่ ฉันเบาคันเร่งแกได้เว้ย ขึ้นเนิน อืมมีกล่องเงิน ไม่เอาหรอกมีเงินตั้งสี่สิบกว่าล้าน ทำไม มีมีเงินตั้งเยอะ E T R D มี T R แล้วก็เขียน อืม หาอะไรเอ่ยเกิดอะไรเนี่ย ขึ้นของขึ้นกองที่ของที่ของที่กอง รถ รถไม่มี อืม แกกล้ามาเทียบเหรอแกป่วยกับฉันหนึ่งฉันจะเสียแกฮ่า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 เสียงเขียวก็ถอดแรงมาก ไอ้เขียวก็ถอดบ้างอุ้ยเขียวถอดแล้วเขียวไม่ธรรมดาครับ อุ้ยเขียวไม่ธรรมดาเลยว่ะ ไอ้เขียวเองแต่งนี้เหรอ
エレン、
เขียว
今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
อันนี้
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
คุณเขียวขับขี่ก็ได้ เขียวจริงๆเขียวเขียวเขียวจัด
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
ไม่อยู่ไหนนี่แหละ ลองรถอยู่ในนี่แหละ ลองความเกาะ นี่ครับอือหือไฮลักรีโวเขาบอกว่าเกาะอุ้ยแต่ผมเลี้ยวไม่ดีสงสัยว่า สงสัยมันเลี้ยวเยอะเกินไป อืม อย่าเลี้ยวเข้ามาครับพี่อย่าเพิ่งเลี้ยวเข้ามานั่นไงมันชนเห็นไหม พี่ก็ไม่ฟังเลย นั่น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 ยกล้อเลย เฮ้ย โอ้ย อยากเห็นคนไทยบินได้ คนไทยบินได้ ว้ายว้ายไปมอบตัวกับตำรวจเดี๋ยวนี้ แกจะไปมอบตัวกับตำรวจซะ เอ่อข้อหาอะไรครับคุณตำรวจ ข้อหาที่แกขับรถเร็วเกินไปครับ โอ้ยไม่น่าเลย กระบะซิ่งยังมาค้างคาวอยู่แถวนี้ ปัดโท เอาละครับทุกคน ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนทุกคนเนี่ย อยากจะ ทำ อยากจะแบบได้อะไรหรืออยากจะใช้บริการ ดี จี Shop เนี่ย ทักมาครับ ทักคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวพี่จะบอก เดี๋ยวผมจะบอกไอ้อันนี้ให้ ชื่อเฟซให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย